สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ล้างอะไร อันนี้คือมันยังไม่ได้จริงจังนะ คือล้างแบบชิ้นส่วนที่มันพอที่จะล้างได้ยังไม่ได้แบบ อย่างเช่นเขาควายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่สะอาดหรอกครับ แต่ว่าตอนวันเนี้ยผมจะทำการแบบแยกแยกน็อตแยกอะไรให้มันแบบ ให้มันจบทีเดียวเลยนะครับ นี่พามาดู นี่ครับ ก็เริ่มแบบเอาออกไปล้าง เดี๋ยววันนี้จะเอาข้างล่างให้มันเสร็จก่อน แล้วก็ย้ายขึ้นไปข้างบน แล้วเราจะเคลียร์โต๊ะนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้วางอะไร เดี๋ยวเอาผ้าเอาอะไรมาปูทำทำให้มันสะอาดสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยล้างรอบสอง อันนี้เอาแค่แบบเนี่ยอย่างเช่นแบบพวกหัวฉีดอะไรเงี้ยที่เราจะเอาไปเช็คก่อน นี่ ผมก็ล้างเรียบร้อยนะ มันถามว่าสะอาดไหมมันก็ยังไม่สะอาดหรอกครับ คือคราบเขม่าอ่ะ มันขูดไม่ออกจริงๆนะครับ มันน่าจะต้องแบบ ขนาดเอาคัตเตอร์ขูดเนี่ยมันยังไม่ออกเลยนะครับ พวกคราบเขม่า ก็หัวฉีดอะไรนี่ อันนี้จะเป็นประกับล็อกหัวฉีดนะครับ ก็ล้างเรียบร้อยนะครับน็อตน็อตล็อกนี่ อันนี้จะเป็นดักไอ แล้วก็ลูกสูบเราล้างเรียบร้อย เพราะว่าทำไมต้องล้างก็เวลา อันนี้จะได้สะอาดนะครับ แล้วก็เฟืองแคม ก็พวกเขาไอดีอะไรอย่างงี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดู นี่ไม่มีหลงแน่นอนครับบอกเลย นี่ น็อตฝาวาล์วชั้นแรก น็อตฝาวาล์วชั้นแรกก็คือฝาวาล์วอันแรกนะครับ นี่ นี่อันนี้น็อตฝาสูบครับ แล้วก็อันนี้น็อตฝาครอบวาล์วนี่ เห็นไหมถ้าเราแยกงี้มันน็อตน็อตเขาไอดีนี่เขาไอดี แยกงี้ผมบอกเลยว่า ไม่มีหลง <laughs> อันนี้น็อตเทอร์โบโครงหลัง น็อตน็อตอะไรเนี่ย น็อต น็อตล็อกกระเดื่องวาล์ว น็อตเขาไอเสีย นี้น็อตยึดแท่นเครื่องนะครับ อันนี้น็อตเกียร์ เนี่ยแต่ผมงงตรงนี้แหละ <laughs> ผมกำลังไล่ไล่ดูน็อตอยู่นะ เนี่ยผมไม่ได้ถอดอ่ะเนี่ยผมบอกอาจารย์ชายแล้วว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอามารวมกันเนี่ยมันจะหลงเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นน็อตคลัตช์มั้งถ้าจำไม่ผิด น่าจะน็อตคลัตช์นะครับ แต่น็อตคลัตช์มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ อันนี้แยกเสร็จแล้วนี่สองนี่สอง น็อตปั๊มน้ำ อันนี้แยกเอาไว้ คือเราต้องแยกเอาไว้เพราะว่า เวลาช่างมาใช่ไหม จะมามัวหาน็อตหาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่เดี๋ยวจะแยกอันนี้น็อตไฟวินกับน็อตไฟวินหน้าแล้วก็น็อต น็อตมูเล่หน้านะครับเนี่ย แล้วก็น็อตน็อตตัวนี้มันจะเป็น จะเป็นน็อตตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ยน่าจะใช่นะ แต่มันยาวเกินหรือเปล่านี่นี่น็อตตัวนี้ เดี๋ยวแยกเอาไว้เลย น่าจะเป็นตัวนี้อ่ะใช่ นี่ข้างหลัง เฮ้ยไม่ใช่ดิ ยาวเกิน นี่ โลโก้โลโก้โลโก้นี่หรือเปล่า อ่ะใช่โอเค แล้วก็น่าจะเป็นพวก นี่น็อตไฟวินหน้าน็อตไฟวินหลังแล้วก็น่าจะเป็นน็อตออยนะน็อตออยน้ำมันอ่ะ ก็ถือว่า ไม่ค่อยหลงเท่าไหร่นะครับ จะแยกไว้หมดแล้วแหละน็อตไดสตาร์ทเราก็แยกไว้แล้วนี่ อืมเดี๋ยวไปล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดแป๊บน้ำมันล้างเสร็จเรียบร้อยครับเป่าพร้อม ผมก็เหนื่อยมานั่งแยกน็อต <laughs> วันนี้นั่งแยกน็อตประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้แยกไว้ตอนแรกอะผมจะแยกแล้วแต่ว่าจารย์ชายบอกเออใส่ไปเลยใส่ไปเลย เอา นั่นใส่ไปเลยเป็นยังไงเหรอ มานั่งแยกทีหลัง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าแยกได้แล้วก็โอเคเสร็จนะครับ นี่ครับ โอ้ผมนี่โคตรชอบเลยอะ โคตรชอบแบบในเฟซเลยนะ คนแบบเถียงกันแบบโอ้โห ลงคลิปนี่ไม่ถึง ไม่ถึงวันนะไม่ถึงวันนี่คนดูแบบ ห้าหกแสนอ่ะโอ้โห ผมแบบโคตรชอบเลยนะ เนี่ยการดราม่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยเราเราอ่ะไม่ได้ทำคลิปแบบให้มันดราม่านะแต่คนน่ะมันมาพูดมาว่ากันเองนะครับคือคนมันเถียงกันเองอ่ะ คนมันจะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับคือ อีกคนหนึ่งมันจะอาจจะว่าเราเราผิดอีกคนหนึ่งมันว่าเราเออเถียงกันอ่ะมันเถียงกันอ่ะ นั่นเลยครับ <laughs> คือผมแบบไม่ได้พูดอะไรแบบอันนี้เลยนะคือคนมันเถียงกันเองอ่ะ แล้วพอมันเถียงเถียงกันเองไปมาไปมากลายเป็นว่าเรื่องใหญ่กว่าเดิมอ่ะทีนี้มันก็ คนที่เขาเข้ามาแบบอันเนี้ยมันก็แบบโอ้โห เข้ามาแบบหืม โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะคือแบบหืม แต่มันก็ไม่คุ้มเสียหรอก <laughs> ได้ตังค์ก็จริงนะครับแต่มันก็ได้ไม่กี่บาทหรอกครับไม่พอซ่อมเครื่องหรอกนะครับดราม่ามันก็ดีไหมถามว่าดราม่าคนที่ ผมบอกเลยนะคือบางคนน่ะก็ชอบนะครับยูทูบเบอร์บางคนน่ะก็ชอบดราม่าบางคนก็ไม่ชอบนะครับอย่างผมอ่ะมันถามว่าผมชอบไหม ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราก็โดนด่านะครับ แต่ว่าเนื้อแต่ว่ามันก็ได้ยอดวิวยอดอะไรนะครับบางคนก็ชอบนะแต่ผมก็นั่นแหละครับ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยอันเนี้ยคือเราโดนด่าเราไม่อยากโดนด่านั่นแหละครับดราม่ามันก็ถามว่ามันดีไหม มันก็นั่นแหละบางทีเราไม่ได้ทำคลิปให้มันดราม่านะแต่คนมันดันดราม่ากันเองนะครับคนมันดันแบบเถียงกันเองอ่ะ นะ นั่นแหละนะครับ ส่วน ก็เรื่องคนขับก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เออ ช่างไป นะครับ ถือว่าเป็นบทเรียนช่วยไม่ช่วยก็แล้วแต่นะครับ ยังไงผมก็ได้ทำเองอยู่แล้วยังไงผมก็ได้ซ่อมเองอยู่แล้วครับ ต่อไปก็คงจะขับเองตลอดแล้วครับ ไม่ได้จ้างคนขับแล้วนะครับ มันจะมีพวกพวกหนึ่งอ่ะพวกคนพวกหนึ่งอ่ะคือเราทำคลิปเราบอกว่าคนขับผิดตั้งแต่ผิดตั้งแต่เอารถออกไปแล้ว แต่ประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเออรถมันจะพังแล้วหรือรถคนขับขับพัง ผมบอกว่าคนขับผิดตั้งแต่เอารถออกไปแล้วทีนี้ เหมือนกับเขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยมาบอกว่ารถมันจะพังอยู่แล้วหรือเปล่าคุณน่ะผิดประเด็นเลยนะ คุณผิดประเด็นเลยประเด็นคือคนขับผิดตั้งแต่เอารถออกไปนอกสายงานนะครับ แต่ประเด็นที่คุณมาว่าผมอ่ะนะครับว่าทำไมต้องโทษคนขับประเด็นของคุณก็คือ มันรถมันจะพังอยู่แล้วหรือเปล่าเออนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้คือแบบผมผมแบบ ได้ไปศึกษาแล้วก็ได้ไปแบบ นอนคิดทบทวนมานะครับก็คือรถผมอ่ะ อาการอ่ะมันเป็นกับน่าจะเป็นกับหัวฉีดโดยโดยหัวฉีดโดยประมาณ โดยหลักนะครับโดยหลักหัวฉีดก็คือถ้ารถอาการที่มันพังเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกับหัวฉีดนะครับเป็นกับหัวฉีดนะครับแต่ผมก็ไม่รู้แน่แน่นอนหรอกอันนี้คือผมแบบ ผมสันนิษฐานเฉยๆนะไม่ได้ว่าเป็นเลยนะครับไม่ได้ว่าเป็นนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นกับหัวฉีดใช่ไหมนะครับ แล้วพอทีเนี้ยน้ำหัวฉีดอะ ถ้าขับในรอบต้นอะมันอาจจะไม่เป็นไรนะครับ คือมันจ่ายน้ำมันบางก็จริงแต่ว่าบูทอะ รอบต้นอะบูทเราไม่มีไงบูทเราน้อยใช่ไหม พอบูทน้อยอากาศมันก็ไม่ได้อัดเข้าถึงกับอัดเข้าเยอะใช่ไหมครับ อากาศมันไม่ได้อัดเข้าเยอะมันก็เลยเออมันก็เลยกลายเป็นว่าเออ รอบต้นน่ะขับได้ อืมน้ำมันน่ะไม่บางนะครับแต่พอทีเนี้ย พอเราอัดบูทอัดบูทอัดบูทเข้าไปอ่ะ เราอัดอากาศเข้าไปใช่ไหมเราเหยียบให้บูทมันขึ้นอ่ะ แล้วบูทรถผมมันจะอยู่ประมาณสามห้านะครับประมาณนี้ เราเหยียบให้บูทมันขึ้นใช่ไหมเหยียบให้บูทมันขึ้นปุ๊บ ทีนี้วัดรอบก็วัดรอบก็ไปแล้ววัดรอบก็ไปไปไปบูทก็ไหลตามพอบูทไหลปุ๊บเทอร์โบมันอัดอัดอากาศได้เยอะใช่ไหม อัดอากาศเข้ามาปุ๊บเข้ามาในห้องเผาไหม้ปุ๊บ หัวฉีดหัวฉีดที่มันที่มันแบบ ที่มันเสื่อมที่มัน เอ่อที่มันแบบ เสียหัวฉีดที่มันมีปัญหาแล้วกันนะไม่ใช่เสียหรอกมีปัญหา จ่ายน้ำมันในรอบท้ายจ่ายน้ำมันในแบบ รอบสูงๆอ่ะพอรอบสูงปุ๊บจ่ายน้ำมันจ่ายน้ำมันไม่ทันจ่ายน้ำมันบางพอจ่ายน้ำมันบางปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าเกิดความร้อนสะสมอ่ะอันนี้ที่ผมแบบคิดคร่าวๆนะเอาแบบ ไปฟังคลิป ไปฟังคลิปช่างมาแล้วก็ อ่านคอมเมนต์ แล้วก็ คือคอมเมนต์บางคอมเมนต์เป็นแบบเกร็ดความรู้มากเลยนะครับ บางคนคอมเมนต์แบบเออว่ะมันก็จริงนะเขาก็บอกว่า หัวฉีดอ่ะอาจจะมีปัญหาแต่หลายหลายคนบอกเลยนะว่าเป็นกับหัวฉีดผมก็ ว่าน่าจะใช่แหละนะครับก็หลายคนบอกว่าเป็นกับหัวฉีดผมก็ว่าเออว่าน่าจะใช่นะ ทีนี้พอหัวฉีดมีปัญหาปุ๊บ เรารถเราเทอร์โบใหญ่พอเราอัด boost เยอะๆ พอเราอัด boost เยอะก็กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าหัวฉีดอะรอบท้ายอะจ่ายน้ำมันไม่พอ นะครับแล้วเราถ้าเราลากแป๊บเดียวอะมันอาจจะอาจจะลูกละลายอาจจะเกิดความเสียหายนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับเนี่ยไม่ถึงกับท่านี้ถ้าเราลากแบบนิดเดียวแล้วเรายกนะ นะแต่ว่าถ้าเกิดเราลากแบบนั้นยาวๆเลยนะก็คือ แช่รอบสมมุติเราขับมารอบที่ สามพัน นะครับเราแช่อยู่รอบ สามพัน อย่างนั้นน่ะ แช่อยู่รอบ สามพัน ทีนี้หัวฉีดอ่ะมันมันจ่ายไม่ทันมาจุดระเบิดแต่ว่าจุดระเบิดน้ำมันบางแล้วมันเกิดความร้อนสะสมที่บนลูกหัวบนหัวลูกสูบใช่ไหมครับ แล้วมันก็เนี่ยทำให้เกิดแบบลูกละลายอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ที่ผมแบบสันนิษฐานไว้นะแต่ก็ไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็ขออภัยนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับนี้หรอกแต่แค่เออมันเป็นรถผมอ่ะเนาะผมก็อยากเออแบบสันนิษฐานว่าเออมันเป็นกับอะไรวะ เพราะว่าตอนนี้ช่างก็ยังไม่มาเราเดี๋ยวเรารอดูช่างดีกว่านะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะครับ อ่าก็ต้องให้ช่างเขาดูดูอาการแล้วก็อธิบายเลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ช่างเราก็เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่อง แบบเครื่องรถใหญ่อะนะครับอืม เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแบบ เครื่องรถยนต์เครื่องดีเซลอ่ะคือผม ผมก็ทำมอไซค์อยู่นะครับแต่ก็มันก็ไม่เคยเจอการนี้เหมือนกันครับก็มีอย่างมากแค่ลูกแตกลูกอะไรแต่นั่นมันเบนซินผมก็ไม่แน่ใจว่า มันเหมือนกันหรือเปล่าอาจจะไม่เหมือนกันหรอกเบนซินมันมีหัวเทียนมีอะไรมันก็ มันจุดระเบิดได้เหมือนกันนี่มันจุดระเบิดโดยแบบใช้ความ ความร้อนอะไรสักอย่างผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ นั่นแหละผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะหลายคนบอกว่าเออ ผมชอบอวดชอบอวยอ่ะผมไม่ได้อวยนะผมแบบ มันเป็นความคิดเห็นของผมที่ผมอยากแบบแบบอยากออกความคิดเห็นอ่ะ เนี่ยลูกสูบทะลุเลยครับไหนวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรูน้ำมันอ่ะเนี่ยมันทะลุทะลุหากันเลย นะมันมีทุกลูกเห็นไหม นี่ลูกนี้ก็มีนะครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ทะลุ <laughs> เออผมก็ไม่ได้อวดไม่ได้อวยไม่ได้จะเก่งกว่าช่างอะไรหรอกนะ แต่ว่าผมก็แบบ เอออยากอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรก็ต้องถามช่างเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับ นั่นแหละผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับผมก็ ศึกษามาพอสมควรพอสมควรแบบ เราแต่งรถอะเราก็ศึกษาอยู่แล้วเนาะเราก็ต้องดูแบบศึกษา บางทีก็ผ่านหูผ่านตาบ้างเนาะคลิปที่แบบอะไรเงี้ยที่มันมีเกร็ดความรู้อ่ะเออแต่พูดถึงจะให้ผมมาแบบวิเคราะห์เลยว่าเป็นกับอะไรผมวิเคราะห์ไม่ได้หรอกครับนะ เพราะว่า เนี่ย เอาสิบสามทำไมมันเรียงงี้วะ สลับกัน สลับกันสูบห้าต้องมาอยู่ตรงนี้สูบสามต้องมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับเขียนเลขไว้ไม่มีหลงครับ เออ เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เลยนะ คือต่อจากเนี้ย ก็คือถ้าทำเครื่องเสียเราก็จะมีความรู้มากกว่าเดิมก็คือ เออถ้าช่างเขาอธิบายให้เราฟังเนาะว่ามันเป็นกับอะไรใช่ไหม เราก็จะมีความรู้เลยทีนี้ว่าแบบเราก็จับจับอาการถูกจับอาการรถอะไรอย่างงี้ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าเราแบบถ้าช่างถ้าเราแบบอยู่กับช่างนานๆนะเราก็ มันคือมันจะความรู้มันจะอยู่ในสมองเองครับ เหมือนผมไปนั่งดูช่างเขาทำรถอะไรเงี้ยเออเราก็จำบ้างนะ เราก็จำบ้างแบบเออเราถอดน็อตตัวไหนน็อตตัวไหนบ้างนะครับคนเรามัน ถ้ามันผ่านหูผ่านตามันต้องมีแบบจำเงินได้บ้างแหละนะครับ อย่างแบบพวกแบบ ที่เขามาเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วผมจำได้เลยนะว่าเขาถอดน็อตตัวไหนตัวไหนตัวไหนบ้าง ผมจำได้เลยเพราะว่าผมดูดูแบบดูแบบ ดูตลอดนะครับ นั่นแหละผมดูตลอดนะผมจะ ผมจำได้เลยว่าถอดกระเดื่องวาล์วด้วยแล้วก็ถอดแป๊บน้ำมัน ถอดแคมนะครับผมจำได้เลยที่เขามาเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วเราก็สันเราก็แบบ สังเกตเอานะครับนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มานี่แหละครับพามาดูล้างอะไหล่วันนี้ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยล้างอะไหล่เล่นๆไว้ครับ เดี๋ยวค่อยล้างอีกรอบมันยังไม่สะอาดดีนะครับ นี่เสื้อเดี๋ยวค่อยล้างนะครับเดี๋ยว มัน มันหนักมากต้องน่าจะต้องพลิกไปพลิกมาแล้วก็ล้างนะครับ นะก็นี่แหละครับผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่ารถผมอ่ะผมก็ มันก็ทุกคนมันต้องมีการศึกษาอยู่แล้วนะว่าแบบเอออุปกรณ์ตรงนั้นอุปกรณ์ตรงนี้อะไรเงี้ย นะแต่ก็อาจจะแบบพูดเกินเกินไปหน่อยนะครับผมอาจจะพูดแบบ พูดแบบพูดมากนิดหน่อยหรือว่าพูดแบบอาจจะเออพูดแบบไม่ถูกเนาะเพราะว่าเราก็ เออเราก็ไม่ได้ว่าแบบมีความรู้มีอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถ้าผมพูดแบบพูดผิดพูดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ นั่นแหละครับนะ ตอนนี้แบบ จิตใจมันก็ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับเพราะว่ารถ รถมันเสียเราก็เสียตังค์เยอะนะครับมันก็เลยแบบใจใจตกด้วยจิตแบบจิตตกอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ากว่าเราจะได้เงินมาแต่ละบาทเนาะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆครับ แล้วเรามาเสียอย่างเงี้ยนะครับมันก็จิตตกเลยนะครับช่วงนี้ กินข้าวก็ไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับค่อยไปเริ่มใหม่อย่างน้อยเราซ่อมรอบนี้เรามีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์แล้วเราก็รู้แล้วทีนี้ อ่ารู้แล้ว นี่อันนี้ อันนี้ตอนแรกอะล้างน้ำมันมันไม่สะอาดนะผมก็เลยเอาน้ำล้างเลยสะอาดเลยทีนี้เพราะว่าถ้าล้างน้ำมันอ่ะเศษมันข้างในมันไม่สะอาดนะครับ หัวฉีดก็เดี๋ยวไปเช็คตามตามแบบ สเต็ปช่างเขานะครับ โทรไปถามแล้วเขาบอกช่างบอกเอาปั๊มไปเลยทีเดียวไม่กี่บาทหรอกนะครับ เพราะว่าปั๊มเรามันไม่ได้พังมันไม่มีอาการอะไรเลยครับนี่ อย่างมากก็เปลี่ยนแค่ เอส ซี valve นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมอะไรของข้างในไม่กี่พันเขาบอกไม่กี่พัน เราก็เอาไปเลยทีเดียวนะครับไหนๆก็ลื้อขนาดนี้แล้วนะครับ คือเอาให้มันแบบจบไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าลองคำนวณคร่าวๆดูแล้วไม่ถึงแสนนะครับไม่ถึงแสนก็ถือว่าเออถ้าไม่ถึงแสนแล้วได้เครื่องใหม่ใหม่แบบ มันอันนี้มันไม่ได้เรียกว่าใหม่ทั้งตัวแต่ว่ามันก็ใหม่แบบใหม่กันน่าจะครึ่งตัว ใหม่ครึ่งตัวนะครับอย่างน้อยได้เครื่องใหม่ท่อนบนได้ใหม่หมด อ่ะเราก็สบายใจไปเวลาเราใช้ต่อไปนะครับ เพราะว่าปั๊มน้ำอะไรผมก็ใหม่แล้วหม้อน้ำผมก็ใหม่นะครับ อ่ะก็นี่แหละครับมาอธิบายให้ฟังนะครับผมไม่ได้เก่งกว่าช่างนะครับ ผมก็สอบถามช่างเหมือนกันเวลารถผมเสียนะครับ นี่แหละก็ต้องถ้าเราอยากอยากต่อไปเดี๋ยวเราอยากรู้ว่าเป็นเกิดจากเหตุอะไรก็เดี๋ยวรอดูเลยว่าเวลาเวลาช่างมาเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวช่างเขาจะอธิบายให้เราฟังเองว่าว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับนะ